ดูแลลูกแมวโดนแม่ทิ้งทำยังไง วันนี้หมอมาไขข้อข้องใจให้นะคะหนึ่งเลยเราต้องรู้ก่อนว่าลูกแมวเนี่ยไวต่อการขาดน้ำตาล ขาดน้ำและขาดอุณหภูมิมากๆ ดังนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยเราก็ต้องมีการกกไฟให้เขานะคะ หรือว่าให้อยู่ในพื้นที่อุ่นนะคะสองก็คือช่วยป้อนน้ำป้อนอาหารให้เขานะคะ ถ้าอายุต่ำกว่า1เดือนเนี่ยก็ควรจะป้อนเป็นนมแพะก่อนนะคะ โดยป้อนผ่านไซลิงหรือว่าอายุเกิน1เดือนและตัวเริ่มโตแล้ว เราก็สามารถใช้เป็นอาหารเหลวเราใช้ไซลิงดูดแล้วก็ป้อนเขาทุกๆ 2-4 ชั่วโมงได้เลยนะคะ หลังจากที่เราป้อนเสร็จเนี่ยก็ต้องทำความสะอาดเหมือนกับเป็นแม่แมวด้วย โดยการเอาผ้าหรือว่าสำลีชุบน้ำอุ่นเนี่ยเช็ดปากเช็ดตาให้เขาสะอาดอยู่เสมอนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยหลังที่เราป้อนเนี่ยจะเห็นว่าท้องเขาโตมากๆเลย ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็ทำการช่วยเขาระบายโดยการที่กระตุ้นอึกระตุ้นฉี่นะคะทำง่ายๆก็คือสำลีชุบน้ำอุ่น หรือว่าผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะ ถูบริเวณก้นเขาเขาก็จะค่อยๆอึและฉี่ออกมาเองทำยังไงหลายคนอาจจะยังไม่เคยทำนะคะ ก็อย่างในวิดีโอเลยนะคะ ก็คือหมอจะเอามือข้างนึงเนี่ย จับน้องเอาไว้เบาๆนะคะ แล้วก็มืออีกข้างนึงเนี่ยเอาสำลีชุบน้ำอุ่นนะคะ มาถูบริเวณรอบก้นเขานะคะ เขาก็จะค่อยๆเหยียดเบ่งอึเบ่งฉี่ออกมาเองนะคะ ก็ ทำแล้วน่าจะฟินมากเลย เพราะว่ารู้สึกว่าเราเป็นแม่แมวได้แล้วนะคะ ก็ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมอหน่อยนะคะ แล้วก็มีคำถามอะไรทิ้งไว้ให้หมอด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ